ห้อง One Bed Plus ของโครงการเรานะคะ ห้องนี้จะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 32.20 ตารางเมตรค่ะ โดยฟังก์ชันห้องจะแบ่งเป็นตัวห้องนั่งเล่น ห้องนอน และห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องค่ะ ห้องนี้ยังมีฟังก์ชันเป็นครัวแยกเหมือนเดิมนะคะ ในโซนของห้องนั่งเล่น ลูกค้าก็จะได้เป็นโซฟาเบด1ตัว โต๊ะรับประทานอาหาร 1 ชุด และมีชั้นวางทีวีให้อีก 1 ตัวค่ะ และอีกอย่างหนึ่งห้องนี้ก็จะได้เป็นโต๊ะทานข้าวแบบแนวยาว 2 ที่นั่งมาด้วยนะคะ ส่วนครัวก็จะยังเป็นครัวแยกค่ะ ห้องนี้จะมีติดตั้งบานสไลด์แบบ 3 ตอนให้ด้วย ชุดครัวจะเป็นชุดครัวแบบ built-in แบบครบเซต ติดตั้งเตาไฟฟ้าและฮูดดูดควันให้ ห้องนี้ยังสามารถวางเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าในห้องครัวได้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องนอนหลักค่ะ ห้องนี้ทางโครงการก็จะมีเป็นเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมกับติดตั้ง motion sensor ใต้เตียงให้ด้วย ความพิเศษของห้องนี้ค่ะ เราจะมีการ built-in โต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเข้ามาให้ด้วยค่ะ และยังได้ตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ด้วย ภายในห้องนอนหลักเราก็จะติดตั้งแอร์ของไดกินค่ะ ขนาด 9,000 BTU ให้ 1 ตัว ในโซนของห้องนอนเล็กค่ะ ทางโครงการจะมีฐานเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งมาให้ พร้อมกับตู้เก็บของด้านบนค่ะ หรือว่าห้องนี้สามารถเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างอื่นได้นะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือว่าจะทำเป็น walk-in closet เพิ่มก็ได้
ห้องน้ำที่นี่ใช้สุขภัณฑ์คุณภาพจาก COTTO มีบานสไลด์แบ่งแยกโซนเปียกแห้งอย่างชัดเจน และมี Rescue Alarm คอยช่วยเหลือยามฉุกเฉินด้วยครับ ภายในห้องนี้เรายังติดตั้งระบบเทอร์โมสแตทที่ช่วยปรับอุณหภูมิในห้องไม่ให้ร้อนจนเกินไป รวมถึงระบบ Bluetooth Sound System ที่ช่วยให้การดูหนังฟังเพลงของคุณลูกค้านั้นมีอรรถรสยิ่งขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโครงการเราเลยครับ